สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ จะเอากับข้าวไปส่งลูกน้องค่ะ ทำกับข้าวอยู่ วันนี้ก็มีเมนู ไม่เยอะค่ะ ก็จะมีอ่า เป็น ซุปเห็ด ซุปเห็ดใส่ ใส่ปลาทู เพราะว่าเห็ดมันมีแค่ดอกสองดอกเอง ไปเก็บมาอยู่หน้างานเมื่อวาน อยู่บ่อดิน ไม่ใช่หน้างาน ได้ประมาณสามสี่ดอกนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น ชอบกินผักนะ ก็ทำไป อันนี้เป็นปลา ก็ทำ แล้วก็เป็น อบเนื้อ อันนี้กำลังอบเนื้อกับปีก ปีกไก่อยู่ค่ะ ถ้าอันนี้เป็นเมนูล้างตู้เย็นค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้แบบ ทำอะไรกินเท่าไหร่ แต่อันนี้ซื้อมาใหม่นะหมูกับปีกไก่ มันก็จะมีปลาทู ปลาทูแค่นั้นแหละ ล้างตู้เย็น เพราะว่ามันเหลือค่ะ ไม่ค่อยได้ไปตลาด เพราะว่าซื้อมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ แช่ช่องฟรีซไว้ แต่หมูกับอันนี้เป็น เพิ่งซื้อมาวันนี้ค่ะ ทำให้ลูกน้องกิน เท่าแก่ก็กินด้วยค่ะ เท่าแก่กินยังไงลูกน้องก็ได้กินเหมือนกัน กำลังอันนี้เลย กำลังเหลือง นี่ค่ะ ก็ทำไว้เผื่อ รถวิ่งที่อยากจะกินด้วยค่ะ แต่มันก็ทำไม่เยอะหรอก ใครก็อยากกินร่วมก็มาร่วมได้ค่ะ จะเอาข้าวไปส่งเขา เพราะว่ากว่าจะอาบน้ำกว่าอะไรก็เที่ยงพอดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้ว ย่างเนื้อมันต้องรอ รอก่อน แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เหลือเป็นหมู หมูเมื่อวานซื้อมาโลนึง เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ทำครึ่งโล เมื่อ เมื่อคืนนี้กินครึ่งโล วันนี้ก็จะกินครึ่งโลค่ะ กลัว กลัวเขาไม่อิ่ม ต้องทำเยอะๆ เพราะว่ากินอยู่ประมาณ สามคนสี่คนค่ะ เท่าแก่อ้วน แล้วก็เสี่ยท็อป แล้วก็ โดมปกรณ์ลำ แล้วก็บอมค่ะ กินด้วยกัน มาแล้ว มารับเจ้าโดมปกรณ์ลำค่ะ เพราะว่าเสี่ยท็อปแก แกไปหน้างานตั้งแต่เช้าแล้วแหละ เราก็ทำกับข้าวไปส่งเขาตอนเที่ยง รถคันนี้เพิ่งเอามาส่งตอนเช้าค่ะ เอาไปทำ เอาไปทำอะไรนี่แหละ ป้าก็ให้เก็บเสียบไม่ใช่ป้าโอ้ยกันคือกันพูด โดมปกรณ์ลำก็ให้เก็บเสื้อผ้ามานอนค่ะ เพราะว่าบ้านบ้านน้องไกลเกิน ถ้าออกมาตั้งแต่หกโมงนี่ประมาณแปดโมงเกือบเก้าโมงค่ะกว่าจะถึงบ้าน เพราะว่ามันไกลค่ะ น่าจะ ประมาณ เหมือนบ้านพี่เต้แหละระยะห่าง แต่ทางพี่เต้จะไป จะสะดวกกว่า เพราะว่ามันทางดีแต่อันนี้มัน พี่น้องก็เห็นเนาะเพราะว่าทางลุกลังบ้าง ทางแบบ บ้านบ้าน บ้านโดมนี่เข้าไปลึกพอสมควรค่ะ แล้วก็มืด ก็ไม่อยากให้น้องไปกลัวเป็นอันตรายค่ะเพราะว่ากลัววัยรุ่นนี่ดักตีน้อง น้องก็ไม่ได้เป็นคนเกเรหรอกค่ะแต่คำว่าวัยรุ่นผู้ชายเนาะ มันเห็นกันนะ นั่นแหละ โดมโดมบอกให้กลับก่อนอยู่นะแต่ละวัน น้องแกก็อยากช่วย จนถึงทุ่มสองทุ่ม เข้ายัง
หากุญแจ
กุญแจยัง
กุญแจยังอะไรกุญแจกุญแจรถไถหาเงิน
เจียวรถไถไปติ เมื่อวานนี้รถไถก็ ย่าแกเอาไป เขียนรถเกี่ยวข้าวค่ะ จะเกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าข้าวข้าวนี่มันแก่พอสมควรแล้ว เกี่ยวของตัวเอง ก็เลยว่าจะเอายักษ์เขียวไปค่ะวันนี้ รถแมคโครด้วยรถไถด้วยช่วยกันค่ะ พูดถึงไหนแล้วนะ พูดถึงโดม นั่นแหละค่ะก็ ไม่อยากให้น้องวิ่งไปมาไปมาไกล แกช่วยแต่ละวันนี่เที่ยงคืนก็มีค่ะ ก็แอบสงสารน้องอยู่ถ้าดึกเมื่อคืนนี้ก็ไปส่ง เมื่อคืนก็ดึกค่ะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม สามสี่ทุ่มนี่แหละประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ ก็ให้พี่อ้วนนี้เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถเจ้าจีปอไปส่งค่ะ เพราะว่ามันดึก ทำงานใส่ ทำโครงหลังไฟโครงหลังคาคันนี้แหละค่ะ ทำเสร็จก็กินข้าวดึก สี่ทุ่มห้าทุ่ม อันนี้ว่าจะไปเอารถไถด้วย บอมก็ วันนี้มาสายค่ะเพราะว่า ขออนุญาตไปฉีดวัคซีนค่ะ ถ้ามาก็จะประมาณ สายๆเที่ยงนี่แหละค่ะ เพราะว่าวัคซีนกว่ากว่าจะฉีดมันก็คนเยอะ ไปดูเนื้อก่อน เหลืองอลามหรือยัง ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะย่างนี่ แล้วก็จะย่างแล้วก็จะย่างอันนี้เสร็จ แล้วก็จะหั่นหั่น แล้วก็จะอาบน้ำเอาไปส่งเขาค่ะ พอดีละเที่ยง มาเด้อพี่น้องไปอยากกิน อันนี้เห็นเห็นปลามันน่าอร่อยดีก็เลยซื้อมากินเอง พอดีมันมีแค่นี้ก็เลยทำหมดเลย เผื่อเผื่อลูกน้องด้วย ตัวเองด้วย จะไปกินหน้างานด้วยกันนะคะ โอ๊ย แตกซะ เดี๋ยวไปเสือนไหม ได้ที่แล้ว พอแล้วแค่นี้แหละ พอดีว่าจะซื้อส้มตำไปมี มีอ่า วันนี้แล้วมีป่นอันนี้แล้วป่นเห็ดแล้ว ก็เลยว่าจะไม่ซื้อ พอดีเห็นปลาทูอยู่ในตู้ไม่ได้ทำก็เลยใส่กันเลยให้หมด ไม่ได้ซื้อส้มตำไม่ได้จอดหลายที่ ได้อีกชิ้นเดียว แค่นี้ก็จะไปอาบน้ำแล้วค่ะ มาถึงหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง เอากับข้าวมาส่ง เสียงอะไรเนี่ย ติ๊ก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 ถอดออกเลย นี่ค่ะ อยู่ด้านหลังนุ่นกำลังถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวจะให้ลูกน้องมาครบทุกคนก่อน ถึงจะลงไป กับข้าวมีเยอะแยะค่ะวันนี้ กินได้ประมาณห้าคนหกคนนี่แหละ ตรงนี้มันก็มีร้านอาหารด้วยค่ะ นี่ตรงนี้ ร้านอาหาร ให้รถดัมแมคโครมือสั่น ให้รถดัมรถแมคโครมากินตรงนี้ค่ะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้ เพิ่งเปิดเมื่อวานนี่ พอดีเลยอยู่มีกับข้าวกินตรงหน้างาน แต่วันนี้เราเอามาให้ลูกน้องค่ะ จะไม่ได้ซื้อประหยัดเงินไว้ก่อน ตอนนี้มีเงินติดอยู่ในบัญชีหมื่นหนึ่งค่ะ พากันประหยัด เพราะว่าเอาเงินไปหมุนรถหมดแล้ว ตอนนี้มีเงินใช้อยู่หมื่นเดียวเอง ไปกับรถหมด <laughs> เอาไปหมุนค่ะ ลูกน้องยังไม่มาเลย ไปวิ่งดินอยู่ สงสัยเที่ยวนี้จะพากันไปกินข้าวค่ะ เพราะว่าเที่ยงพอดี เพราะว่าตัวเองก็ต้องไปทำภารกิจอยู่ในเมืองอยู่ เอากับข้าวมาส่งลูกน้องค่ะ เอามาส่งลูกน้องกับลูกพี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปหาเขาเอากับข้าวไปให้กินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้างวันนี้ นี่ค่ะ อาหาร ปน ปลาแดกบอง ปลาครบค่ะ อันนี้ท่อไอเสีย ขาด บอเบีย ตัวตลกตัวนั้น กลัวแกถอยตกทางอ่ะเหรอ วันนี้เอายักษ์เขียวมาค่ะ ถอยมาอีกวะ รถแรง เออ ถอยไกลเด้อย่านแต่ละถอยไกล รถแรงค่ะ ฟูโซ มาพร้อมกันค่ะ เที่ยวนี้พากันไปกินข้าวเลย ต้องยักษ์ค่ะ ยักษ์เขียวค่ะ แรงคนละแรงกัน ไถช่วยกันค่ะ ไม่งั้นนี่ กองดินเต็มเลย เทไปด้านข้างก็มี เกรดไม่ทัน ยักษ์เขียวไปแล้วค่ะ คุณ ใส่เทียเดียวเลยคุณ ต่างกันค่ะ อันนี้เกรดเทียเดียวไปได้เบิด ต่างกันกับคันสีแดง แรงม้าคนละแรงม้ากัน อ้วน เขาแก้อ้วน เป็นคนอันเกรดลงค่ะ นี่กองนี้มันเกรดไม่ทัน สิบล้อวันนี้ไม่เห็นมาวิ่งเลย ไม่รู้เป็นอะไร ตาช่างมาแล้ว เป่าทั้งวันเลยตาช่าง ตั้งทุกวันเมื่อวานก็ตั้ง ถมได้อยู่นิดเดียววันนี้ ของเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เล็กแต่ คุณภาพค่ะ เนาะ อ่า โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เจ๊แอม เพื่อคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ